ค่ายพิชญศึกษาสรรสร้างโลกสวยด้วยเยาวชน ครั้งที่ 26 ตอนพระมหากษัตริย์ นักพัฒนา ชัยพัฒนาประชาไทย ระหว่างวันที่ 2 ตุลาคม ถึง 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ณ จังหวัดสมุทรสงคราม
ลูกชุบนะครับทำลูกชุบจากนั้นทีนี้ประมือซ้ายก่อนเลยจะปั้นเป็นรูปอะไร มีการประกวดด้วยนะครับลูกชุบนะครับลูกชุบ แล้วก็จะมีการ
ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสาคร
ได้ยินไหมคะ ข้างหลังได้ยินไหมคะ ต่อไปนี้จะเป็น โดยมีพันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้าย พันท้ายนรสิงห์เป็นชาวบ้านนรสิงห์แขวงเมืองอ่างทอง
ณ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ฟังบรรยายเรื่องการแทนคุณแผ่นดิน โดยอาจารย์จากโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา เดินทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน เส้นทางศึกษาธรรมชาติภายในโรงเรียน อิ่มอร่อยมื้อกลางวัน เดินทางปลูกป่า ณ โครงการภูมิปัญญาแผ่นดิน ปลูกป่าชายเลนด้วยการขว้างกระสุนพันไม้
ข้างบนสวยมากเลยข้างบนสวยมาก
ออกเดินทางมุ่งสู่ดอนหอยหลอด เข้าที่พัก ณ บ้านสวนทรายทอง รีสอร์ท กิจกรรมสนุกสนานยามค่ำคืน พักผ่อนกับธรรมชาติอันสวยงาม ยามเช้าวันที่ 3 ตุลาคม ณ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย
เรียงบัสไว้
เรียงบัสไว้เรียงบัสไว้
และพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นั่งรถชมโครงการ
แต่ถ้าเกิดฟังชื่อแล้วรู้ไหมคะว่าโครงการทำอะไรบ้าง ศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคือ
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยหรือว่าโครงการแหลมผักเบี้ย
เรามาทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
มันก็จะความรู้จัก
ที่แห่งนี้นะคะ ชื่อเต็มๆว่าโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ซึ่งเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองถูกต้องเลยนะคะ ท่านทรงทำอะไรให้เราได้ดูบ้างในวันนี้นะคะ นั่นก็คือทางด้านขวามือของน้องเห็นไหมคะ โอ้เห็นน้ำเป็นน้ำอะไรคะ เดาได้ไหม น้ำสีเสียไหมคะ เราไม่ต้องเติมสารเคมีลงไปเลย เราไม่ต้องใช้เครื่องจักรก่อนนะคะ น้ำสดใสก็อยู่ด้านบนก็จะล้นมาบ่อที่2บ่อที่2น้องเห็นไหมคะ น้ำเป็นสีเขียว บ่อ2บ่อ3บ่อ4ไม่เห็นแค่มาอยู่ได้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะออกซิเจนได้จากนะคะ
ครั้งแรกในประเทศไทย
การสังเคราะห์แสงที่เล่าให้ฟังเพราะแปลปีถัดมาเดือนเดิมระยะเวลาเดิมแสมทะเลมีรากแหลมแหลมแทงขึ้นมาเขาเรียกว่ารากอากาศหรือรากหายใจ
เป็นแสมทะเล
เอาไว้หายใจลูกโคนต้นหนูมองไปจะเห็นรูปูแสมเต็มไปหมดเลย ใช้เครื่องสูบน้ำค่ะ สูบส่งมาตามท่อ ซึ่งผ่าศูนย์กลางประมาณ 4
เด็กๆดูขวามือ
ขวามือนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม พื้นที่ชุ่มน้ำเทียมจะมีพืช2ชนิดในการบำบัดน้ำเสียก็คือทุ่งฤาษีกับกบกง สอง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูฝั่งนู้นปลาตีน แต่เราจะไปดูการหมักขยะ ถูกต้อง <laughs> ขยะนะลูกประเทศไทยเราถ้าเกิดตอบเกิน3ประเภทก็ถูกหมด มี ที่แบบ
เดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์
กระสานวลนี่เป็นนกอพยพนะคะ ฝั่งนี้นะคะเยอะอยู่
เดินทางไปชมการเพาะเลี้ยงสาหร่าย พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย ชิมสาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายที่มีรสชาติดั่งไข่คาเวียร์
เรียนรู้วิถีชีวิตอัมพวา ณ โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์
โออัมพวานี่นางามจริงทุกสิ่งเป็นขวัญตา โอว่าผู้หญิงยิ่งงามโสภาดังนางฟ้าชาวไทย
ร่วมทำขนมลูกชุบ ภูมิปัญญาไทยสมัยโบราณ
เธอมีจัญญา เรียบร้อยชวนมองทำคล่องงานเหลือใจ ไม่ว่าทำสวนกระบวนค่าใดดูคล่องไปทุก
ชมสวนเกษตร ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่โบราณ
ข้าวนิดเลืองหน่อยผิวพลอยสะอาง แต่ไม่บอบบางทุกยามงามอย่าง จับตา
พี่จะพาลงไปชมต้นมะเปรียงนะคะ
มาอัมพวาหากหา
รู้จักกันหรือเปล่า
ชมขั้นตอนการผลิต
นารีสมดังที่หวังมา
น้ำตาลมะพร้าว
แม่บ้านแม่เรือนเพื่อนครองวิวาอัมพวาสมบูรณ์
ศึกษาเรียนรู้ ณ อุทยาน ร.2
โออัมพวานี่นางามจริงทุกสิ่งเป็นขวัญตา โอว่าผู้หญิงยิ่งงามโสภาดังนางฟ้าชาว
ชมนิทรรศการอันล้ำค่า
เธอมีจัญญา เรียบร้อยชวนมองทำคล่องงานเหลือใจ ไม่ว่าทำสวนกระบวนค่าใดดูคล่องไปทุกทาง ข้าวนิดเลือง หน่อยผิวพลอยสะอาง แต่ไม่บอบบางทุกยามงามอย่างจับตา มาอัมพวาหากหานารีสมดังที่หวังมา แม่บ้านแม่เรือนเพื่อนครองวิวาอัมพวาสมบูรณ์
ดื่มด่ำบรรยากาศแห่งความอบอุ่นยามค่ำคืน กับงานราตรีคัทลียา ชาวพิชญศึกษาของเรา
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น
อร่อยไหม
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี
หลังโต๊ะ
กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอฟ้า ไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ